มาอีกหนึ่งประเด็นดราม่ากันบ้างนะครับสำหรับเวทีนี้คุณผู้ชม มาถึงน้องนิโคลีนแล้วก็น้องอายกันนะครับ
อืม
คือหลายคนเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าพักหลังเนี่ยไม่ค่อยเห็นทั้งสองคนเนี่ยร่วมงานของกองสักเท่าไหร่คุณผู้ชมนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยสองคนเนี่ยได้ออกมาเคลียร์ชัดแล้วสำหรับประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้น เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็มีเรื่องราวของการศึกษา มีการติดโรงติดเรียนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอ่ะรายละเอียดจะเป็นยังไงไปฟังทั้งสองสัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยครับ
เข้าใจค่ะ คือจริงๆ แล้วนิโครู้สึกว่าคือบางคนน่ะเรามีสิ่งที่เราจะต้องทำเนาะ บางคนเราจะต้องไปเรียน บางคนทำงาน
อืม
หรือว่าติดภารกิจ หรือว่าติดงานจริงๆ เนาะ ซึ่งนิโคคิดว่าการที่เราเต็มที่กับตำแหน่งอยู่แล้ว อันนี้ไม่ได้การที่เราไม่ได้ไปออกงาน ไม่ได้แปลว่าเราอู้งานอันนึง
ครับ
หรือว่าการที่เราไม่ได้ดำรงตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย คือนิโคก็รู้สึกว่าเออบางบางทีมันติดธุระจริงๆ <laughs> แล้วก็เป็นธุระที่อาจจะแบบว่า cancel ไม่ได้ หรือว่าเป็นคิวงานที่เราอาจจะนัดมาก่อนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จริงๆโคก็เข้าใจก็ก็เข้าใจกันแล้วกันคนอาจจะแบบห่วงว่าแบบเอ้ยไปไหนเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ
ครับ เหมือนนี้
ก็อาจจะมีบางวันที่บ้างที่เราไม่ได้ไปเพราะว่า
อันอื่น
เป็นมันเป็นช่วงช่วงวันแม่พอดีเราแบบอยากใช้เวลาให้กับครอบครัวบ้างเพราะว่าตั้งแต่ประกวดมาคุณแม่แบบว่าเมื่อไหร่จะกลับบ้านมาบ้างลูก
อ๋อ อ๋อคิดถึงเนาะ
คิดถึ
เออ
งอยากเจอหน้าอยากหอมลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ค่ะก็ให้เวลาท่านเล็กน้อยเพราะว่าวัน
ครับ
อืม
เกิดท่านด้วยแล้วในเดือนเดือนเนี้ยวันเกิดทั้งสองคุณทั้งสองท่านเลยคุณพ่อคุณแม่เลยก็มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
ของแม่ อืม
สัจธรรม
เรียนค่ะ
เออเนาะเรียนล้วนๆเลย
<laughs> เรียนค่ะ คืออย่างอย่างที่บอก
ให้เพื่อนได้เรียนบ้างเดี๋ยวเพื่อน
ไอ้ก็ยังเรียนเลย
อืม
ใช
เนาะ
่
ใช
ใช่ค่ะ
่ ตอนช่วงประกวดก็เรียนอยู่ก็สอบตอนเรียนด้วยคือจริงๆเรามันต้อง
อืม
balance เนาะบางทีเอ่อเราจะแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างอะเราเต็มที่อยู่แล้วเนาะแต่ว่าบางอย่างมันมันไม่ใช่อะไรสำคัญกว่ากันแต่ว่าบางแค่สิ่งแค่เรามีหน้าที่ที่เราจะต้องทำ
อืมต้องแบ่งเวลาเนอะ
ทั้งสองที่เราต้องแบ่งเวลา
อืม
แต่ไม่ได้บอกว่าอันนี้สำคัญกว่าอันนี้สำคัญกว่ามันแค่ต้องทำทั้งคู่แล้วก็ต้อง
เออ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 
time balance ให้มากที่สุด คือจริงๆ หนูก็หนูหนูไม่ได้รู้สึกเสียเสียดายเพราะว่าจริงๆ
อืม
เราอย่างที่บอกมันมันก็ important they're both important อันนี้เขาก็รู้สึกว่าเออแบบเราอะต้องโฟกัสเรื่องนี้เพราะว่ามันมันไม่ใช่ใช้เวลาเยอะในการทำ master's degree แล้วถ้าแบบรับไปเรื่อยๆอะมันก็เมื่อไหร่จะจบอะ
อืม เออ
ใช่มีนะคะเพราะฉะนั้นระวังไว้
เฮ้ย ใช่ระวังไว้นะคะ
เออ แม่ปุ้ยเอาจริงเนาะใช่ไหมกับเรื่องที่
อย่า ใช่แม่
เอา
เจอ
ปุ้ยเอาจริงนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นอย่าพิมพ์อะไรที่ตัวเองรู้สึกในในโลกโซเชียลมากเกินไปเพราะฉะนั้น่
จริงเอาจริง อือหือ ใช
ต้อง save money ตัวเองด้วย
แต่แม่ปุ้ยบอกบ่อย
ใช
เป็นห่วงมากๆค่ะเพราะว่าเห็นหลายคอมเมนต์ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยเพราะฉะนั้นระวังเงินตัวเองให้ดีๆแล้วกัน
่
เออ
อ่ะเคลียร์ชัดกันไปคุณผู้ชมนะครับสำหรับประเด็นดราม่าดังกล่าวที่เกิดขึ้นเอาจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องดราม่าเนี่ยมันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วนะครับสำหรับวงการทุกๆวงการแหละ
ค่ะ อืม ใช
อ่ะทั้งคู่ก็เคลียร์กันไปนะครับ
่ นะจ๊ะ